จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปลดล็อก ปรับเปลี่ยน เปิดกว้าง เพื่อพัฒนาการศึกษาไทย สู่ความเป็นเลิศ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อาชีวะยกกำลังสอง สร้างคุณภาพ นำปริมาณ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี สถานศึกษาของรัฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พื้นที่จัดตั้งแวดล้อมไปด้วยนิคมอุตสาหกรรม ภายในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี มีหน้าที่ผลิตและพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ดำเนินการสร้างคุณภาพในการจัดการศึกษา โดยได้พัฒนาตามหลักปณิธานที่ว่า วินัยเด่น เน้นวิชาการ วินัยเด่น วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ได้วางมาตรการดูแลบุตรหลานของผู้ปกครองทุกคน ดังลูกหลานของเราเอง เพื่อให้เกิดความมั่นใจของผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนการสอน มีนโยบายให้ประเมินผลการเรียนทุกกิจกรรม ผ่านโปรแกรม อาร์ เอ็ม เอส และการเรียนภาคปฏิบัติทุกแผนกวิชา จะต้องให้นักเรียนนักศึกษาทุกคน สวมใส่ชุด safety ในระหว่างการปฏิบัติงาน เน้นวิชาการ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี มุ่งเน้นคุณภาพการจัดการศึกษา โดยได้ปรับปรุงและพัฒนาวิทยาลัยในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาครุภัณฑ์สมัยใหม่ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างห้องปฏิบัติการใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนจากโรงงานอุตสาหกรรมชั้นนำ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีพร้อมแล้ว ที่จะพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน แสวงหาความร่วมมือเพื่อมุ่งให้กับผู้ที่จะสำเร็จการศึกษา สามารถออกไปประกอบอาชีพได้ ทั้งภาครัฐและเอกชน มีความเชื่อมั่นในตนเอง ในวิชาชีพ สามารถสร้างงาน และประกอบอาชีพได้อย่างมีอิสระ โครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และธนาคารออมสิน เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษานำความรู้ด้านอาชีพไปพัฒนาทักษะด้านงานช่าง งานฝีมือ และเป็นการส่งเสริมเครือข่ายความรู้ พัฒนาและสร้างอาชีพให้กับชุมชน เพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ รวมทั้งการเสริมสร้างพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านช่างฝีมือ ให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ โดยเฉพาะช่วงที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า หลังจากวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีได้ออกประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชน ได้ทราบถึงโครงการที่ดี ชุมชนต่างๆ มีความสนใจในการอบรมสร้างอาชีพ วิทยาลัยได้คัดเลือกชุมชนทั้งหมด สาม ชุมชน ที่จะเข้าร่วมการอบรม ดังนี้ หนึ่ง เทศบาลตำบลหมอนนาง หลักสูตรการอบรม ช่างล้าง และซ่อมบำรุงเครื่องปรับอากาศ สอง เทศบาลตำบลท่าบุญมี หลักสูตรการอบรมช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ สาม ตำบลกุดโง้ง หลักสูตรการอบรมช่างซ่อมมุ้งลวดและเหล็กดัด